สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะวันนี้เรามาทำโปรเจกต์เดิมนะครับก็คือ มาเปิด Lucky Block นะสุ่ม pokemon ตัวที่อยากได้แล้วก็ไปสู้กับเทพนะEP นี้ก็เป็นเทพอะไรก็รอดูได้เลยนะอ่ะก็โปรเจกต์เนี้ยผมเคยทำมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาทำอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้หัวตันๆหน่อยก็เลยมาเปิด Lucky Block Pokemon สู้เทพ คอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้ มีไหม ไม่มีนะ ก็เอาเป็นว่าเรามาเปิดกันเลยดีกว่านี่ครับเราเตรียม Lucky Block Pokemon มาหลายอันแล้วนะจ๊ะอ่ะ ก็เปิด ดูผมคอนเซปต์ก็คือใน64กล่องเนี่ยใน64กล่องเนี่ย เราจะต้องเปิด ให้ได้ pokemon ดีๆแล้วทีนี้เราก็จะต้องไปสู้กับเทพเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจนะ ไม่ขออะไรมากขอภาวนาให้พี่ GR ได้ตัวดีๆก็พอนะกดไลค์อาจจะโชคดีขึ้นก็ได้นะทุกคนกดไลค์อาจจะทำให้พี่ GR โชคดีขึ้นก็ได้เลย ตอนนี้ก็เตรียมบอลไว้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยว ไป
Later.
เจ้านกน้อยบินอยู่ตรงนี้เอ้ยบินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงเปิดตรงที่นกเหยียบ เอ้ย ไม่ได้อะไรเลยจริงเหรอแกนี่มันโชคร้ายชะมัดเลยเอ้ยโอเคได้ของนะครับ เปิดอีก โอเคไม่เอาอุ้ยมาถึงซีการ์ด ซีก้าเลยเหรอซีการ์ดโอเคเยี่ยมไปเลยนะครับผมใช้ Master Ball โดยไม่ลังเลเลยเพราะว่าคอนเซปต์ของ EP นี้เรามีMaster Ball 5 อันนะผมจะเลือกตัวที่ดีที่สุดแล้วก็จับแม่งเลยตัวนี้คงจะไม่ใช้ Master Ball หรอกนะอ่ะอย่าไม่จับเนี่ยฮะเวลน้อยสู้เทพไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้ก็ โอเค Lucky Book Lucky Block Book โอเค ถ้าสมมุติเรา ใช้มันเนี่ย The U คืออะไร เอาเป็นว่าผมจะบูชายันเจ้าสมุดนี้มันจะทำให้ EP นี้ผมโชคดี ไปเลยเจ้าสมุด ข้าบูชายันเจ้าแล้วทีนี้เปิดรวดทีเดียวกัน3อัน1อันไม่ได้อะไร2อัน3อันโอ้โหออกมาถึงท้าสู้เลยเหรอ เดี๋ยวมันท้าทายอำนาจมืดเปลี่ยนตัวก่อนเป็น นี่ครับซีการ์ดออกมา ซีการ์ดใช้ท่า กระสุนหินเรียบร้อยแตก easy มาก ทีนี้ เราก็มาเปิด ในบ่อน้ำเลยครับ ไม่ <laughs> ได้อะไรเลยได้อะไรไม่รู้แล้วผมไม่กล้าเก็บนะกลัว เกมหลุดนะโอเคมาต่อ ไม่ได้อะไร อุ้ย เอาดีปะเนี่ยมันเป็นกึ่ง mini boss อะทุกคนเอาดีปะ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 เราใช้บอลอะไรจับมันดีเนี่ย Fast Ball ดูสักลูกไป ลองดูลองดู ผมก็อยากลองจับดูนะ โอ้โหมันตัวน่าจะเก่งอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเอาซีการ์ดไปลองดูครับถ้ามันโดน skill เดียวตายก็ไม่น่าจับละ สู้เลยโอเคมา เปลี่ยนมุมกล้องยังไงเนี่ยอยากรู้มากเลย เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นี่เปลี่ยนมุมกล้องละ โอเค เดี๋ยวเอาเท่ๆเลยเท่ๆเลยนี่ ฝั่งตรงนี้นะเป็นซีการ์ดของ PGR ส่วนตรงนี้เป็น monster จาก Lucky Block นะผมจะใช้ท่าที่เบาที่สุดก็คือ กัด โอเคไม่ตาย easy ผมจะไม่ใช้ Master Ball นะเพราะมันเปลืองมากอีกทีถ้ากัดอีกทีแกไม่ตาย แกจะต้องมาเป็นพรรคพวกของฉัน โอเคสวยทุกคนสวย ไม่แต่มันตีซีการ์ดผมไม่เข้าเลยว่ะ เบาๆอ่ะเบาๆอ่ะโอเค กระเป๋า ใช้ Master Ball จับด้วยGreat Ball ปา Great Ball ลงไป เอาละจะได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ได้ครับทุกคน ไม่เป็นไร อีกทีนึง Great Ball ปาไป ได้หรือเปล่า ได้ไหม เด้งดึกดักดึกดักอยู่ดึกดักดึกดักไม่ได้โอ้ย ซีการ์ดผมอึดมากไม่เป็นไร อ๋อ Great Ball อีกลูกนึง โอ้โหรอบนี้โอ้โห โคตรแรง บ้ากะ เอาดีไหมเนี่ยโอ้โหท่าโคตรแรง ตายสมน้ำหน้า มันตีแรงมากทุกคนแต่ว่าเราไม่เอา โอ้ย ซิกาผมต้องการ การรักษาอย่างด่วนเลย หิวก่อนหิวก่อนทุกคน โอเค ตึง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  โอเคเปิดต่อ นี่แน่โอเคยา เปิดมาอีกอุ้ย mini boss อีกแล้ว รอบนี้เรา ใช้บอลแดงจับแม่งเลย แกได้เถอะ อุ้ยได้โอ้ไม่ได้ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ต้องได้แล้วไม่ได้หรอโอเคไม่เป็นไร มาครับ ซีการ์ดผมอุ้ยกดท่าอะไรไปอะ โอ้ยอืดอืดอืดอยู่อืดอยู่อุ้ยเผลอกดอีกแล้ว เอาไหม เอาไป โอเค ถ้าขุดไม่เข้าใช่ไหมถ้ามันรับท่าโทแซนแอโร่ผมได้นี่ผมจับเลยนะ เอ้ยรับได้ว่ะอุ้ยเฮียแถม อุ้ยสิการ์ด จะตายเพื่อนเอ้ยเอ้ย เอามาเตอร์บอลไว้ก็ได้ โอ้โห mini boss มาบ่อยเหลือเกิน mini boss เทพ ผมต้องจับแล้วแหละเพราะว่า มันตีซีการ์ดผมแรงมาก โอ้โหไม่ไหวเลย เหลือ3ลูกแล้วทุกคน ผมต้องเลือกเทพที่ดีที่สุดเพราะว่าไอบอลที่เหลือเนี่ยมันไม่ค่อยใช้การได้ดู เอาเปิดมา เฮ้ยบอลมาเพิ่มโอเค สวย โอ้ย ไม่เอาโอ้ยไม่เอา เอ้ยไม่เอา มอนเวล48ไม่เอาดีกว่า ไม่มีตัวแบบว่าพวกธงพวกเทพหรือว่าตัวโหดๆเลยเหรอ เอาดีๆดีเอาดีๆดี ต้นไม้ฉันขอบูชายันเจ้า ไปเลยโอ้โหได้อะไรเนี่ย ไปอีก กวางน้อยน่ารักเชียว โอ้โห water tower ตอนนี้อ๋อผมสู้ไม่ได้นะ เอาแมวออกแมว ลิเทน ออกไป แต่อย่าไปสู้กับมันมันเวล29เพื่อนมันเวล29โอ้โหไปพ่นไฟดูรถ เลือดรถอย่างกับโดน เรียบร้อยเลยโดนท่าไป อย่าไปสู้เอ้ยผมลองตัวนี้หน่อยนะฮะผมจะดูว่าตัวมีท่า skill แรงๆบ้างหรือเปล่านะ ก็มี water bubble beam แล้วก็ บ่อน้ำ แล้วก็ เป็นท่าเพิ่มเกราะนะ เฮ้ย ทำไมมันมีท่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยวะ ไปท่า water plus เนี่ยดูดิไม่ค่อยแรงอ่ะ โอ้โห แล้วก็ เฮ้ยท่านี้แรงอยู่ โอเคแรงอยู่แรงอยู่ เปิดมารอบนี้ต้องได้ตัวดีๆแล้วอ๋อไม่ได้บอสโอ้โห ปาวานเวล45จับไหมจับไหมทุกคน จับนะ เดี๋ยวเราใช้ซีกัดสู้เลยครับ ขยับมุมกล้องก่อนโอเค ใช้ท่า กัด ไม่ตายง่ายๆว่ะทุกคน ซีกามันเป็นธาตุดินหรือเปล่ามันก็เลยโดนแรงใช่ไหมทุกคน โอเคโอ้จริงด้วยครับใช้ธาตุดินไม่เข้าเลย ถ้าควรแม่งโอ้โหก็ไม่เข้านะ ไม่เข้าเท่าไหร่นะ ผมต้องใช้ท่าอะไรเนี่ยฮะ ใช้ท่าอะไรดีทุกคน อ๋อ ถ้ารัดไม่เข้าถ้ากัดไม่เข้าถ้าขุดลองท่าขุดดู เฮ้ยแต่ว่าเลือดมันใกล้ตายแล้วผมจะจับไม่ใช่หรอ อย่าเพิ่งตายเพื่อน โดนรัดโอ้ยอย่าเพิ่งตาย เรียบร้อย ไม่ทันได้จับเลยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เวลตั้งเยอะ ไม่เป็นไรครับเหลือ lucky block 30 กว่ากล่อง เวล20 กว่าเองอะไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ไปแล้ว ฮิวมอนเตอร์ผมก่อนนะครับนี่เรายังจับได้น้อยมากเลยนะ EP เนี้ย EP ที่แล้วยังจับตัวเทพได้เยอะกว่าอีกทุกคน ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าไปดูนะครับ แพนด้าโกโลโอเค ผมจะลอง แพนด้าเป็นธาตุอะไรวะเอาซีการ์ดมาสู้แล้วกันนะฮะ ผมจะลองจับดูนะรอบนี้หวังว่ามันจะไม่ตายนะ ซีการ์ดใช้ท่า กัด ไม่เข้าครับ โอ้โหมันตี ซีการ์ดผมแรงมากทุกคน สวย จับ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  ซีการ์ดผมจะไม่ไหวแล้วทุกคนใช้ GS Ball GS Ball มันจะดีไหมเนี่ย ฮะ จะดีหรือเปล่าเนี่ย ต้องดีดิ สวย สวยสวย easy easy dude easy dude โอ้โหแมวผมเวลอัพรัวๆเลยครับ แมวสู้มันอย่ายอมแพ้ไป24เองนายสู้ได้เพื่อนฆ่ามัน เอมโบ พ่นไฟยาฮู เป็นไงเจอแมวผม เวล13พ่นไฟไปอีกเอมโบพ่นไฟเพื่อนพ่นไฟใส่มันเป็นไงเนี่ยเหมือนกับเอาไฟเช็คลนก้นเพื่อนที่น้ำหนัก300โลครับทุกคน ไอเพื่อน300โลบอกทำอะไรอ่ะฉันตดทีเดียวไฟเช็คก็ดับแล้วอะไรเงี้ย นะ ถามจริงหลับเลยอ่ะทุกคน ผมว่าถ้าเอมเบอร์นี้น่าจะแรงสุดในของแมวเจ้าแมวด็อกดอยของผมแล้วนะ ผมจะให้มันพ่นไฟจนจบเลยแล้วกันไป เหลือ 33.9% แล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยโดนสวดกลับมาแตก <laughs> ต้องให้เทพบิดดี้บอสจัดการให้ตายสิไอแมวบ้า ทีนี้เหลืออยู่อีก เหลืออยู่อีกเยอะปะบอลเหลือเยอะไม่เป็นไรเปิดไป โอเคต้นไม้ เฮ้ย ผมอยากได้นี้ว่ะ อยากได้เจ้าแม่เหล็ก ตัวพืชก็อยากได้นะทุกคนตัวพืชก็ดี Body Slam ไป ใช้ท่า Body Slam ไป ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดใช่ว่าที่ยามที่ผิด โอ้ยแรงอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็แรงเหมือนกัน ใช้ท่า อุ้ยแรงอยู่ท่านี้ โอเค จับ ตัวนี้ก็น่าจับอยู่นะครับทุกคน GS Ball รอบนี้น่าจะ easy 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 ไม่ easy ครับทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอือโดนแล้ว GS Ball ไปอีก บอลแห่งความถูกต้อง เจ้าหมีสุด โอ้โห ไม่ผ่านไม่ได้ หมีอดทนไว้ แพนด้าโกโลอดทนไว้ มูน กลางคืนเนี่ย น่าจับมาก น่าใช้มาก โอ้โห ไม่ได้สักที อะไรวะ อะไรวะ ไปนี่บอลมูนแล้วนะ มีพระจันทร์ไหมเนี่ย คืนเนี้ยฮะ มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไปอีกลูกหนึ่ง จนกว่าจะได้ครับ โอเค ในเมื่อพระจันทร์มันไม่ยอมอีกลูกหนึ่งแล้วกัน ไป บอลพระจันทร์ไม่ได้รอบนี้ก็เปลี่ยนบอลแล้วกัน ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้อีกอะ Great Ball Great Ball หวังว่าจะได้นะ ไม่ได้ What the fuck What the fuck เดี๋ยว Great Ball ลูกนี้แล้วต่อไปลองใช้บอลแดงดูถ้าบอลแดงได้นี่เป็นอะไรที่บ้าพลังมาก ไอ้บอลแดง ฉันเหลือ12ลูก ไปเลย What แต่ก็ไม่แปลกใจนะครับ บอลแดงบอลที่กากที่สุดแล้วGS บอลอีกลูก ไป สลับไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเล่นเกมบอยใช่ไหม pokemon อ่ะ ในภาคเลสอะไรเงี้ย ผมก็สลับบอลไปเนี่ย จนจับได้ยังไงเล่า easy จริงๆเลย โอเค อุ้ย ผีเสื้อเวล2จับดีไหมเนี่ย จับเลยแล้วกันนะทุกคน อุ้ยผมใช้ท่าอะไรไปเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ แพนด้าโกโล ใช้ท่า body slam ไป ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดเฮ้ยไม่โอ้โห มันแรงมากอะทุกคนดูดิ เฮ้ยแพนด้าโกโล เอาจริงหน่อยดิเพื่อน body slam อย่าโดนก่อนเออเรียบร้อย แตก ต้องให้ mini boss จัดการ mini boss อย่าฆ่ามันนะ จัดการไป ถูกต้อง ถูกต้อง อย่าตาย โอเค ใช้ GS บอลเทพ ต้องได้แล้วแหละเพื่อน อึ๊บ ไม่ได้ว่ะอุ้ยมินิบอสทนไอ้มันก็ใกล้ตายแล้วเอาไงดีวะ อันนี้เอาไว้ใช้กับจับเทพแต่ถ้าอนาคตมันไม่มีเทพก็ เสี่ยงดีไหมหรือว่าเกตบอลหรือว่า โปเกบอล เอาไงดี GS บอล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 ทุกคนเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีผมอยากได้ตัวนี้มากเลยอะเอาไงดีเอาดิ GS บอลแล้วกัน รอบนี้ต้องได้นะ ไม่ได้ว่ะ แตกคู่เรียบร้อยครับ คิวกันคิวกัน อยากได้ผีเสื้อแต่ไม่ได้อ่ะ <coughs> โอ้ยโทษ ไป ในนี้เราต้องมีเทพแล้วครับทุกคนใน27กล่องเนี่ยเทพต้องมาครับ นี่ไงเทพ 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 นี่โอ้ย โอ้โหบอลเราไม่ขาดสายเลยครับรอบนี้ สปอร์ตบอล นี่ไงมาแล้วไม่ต้องรออะไรครับใช้ไปเลยไม่ต้องรอ เหลือ2ลูกนะ หวังว่าเทพโอ้โหได้บอลรัวครับโชคดี ไอ้นี่ก็มายานี่ pokemon มายาใช่ไหม GS บอลจับก่อนเลย เดี๋ยวผมจะลองจับสดดูนะมันอาจจะจับง่ายกว่าก็ได้นะ นี่ปาไปเลยเราบอลเยอะ ปาไป น้องบอกว่าปาที่เงาสิพี่จีอา กำลังปาที่บอลเอ้ยเงาอยู่เนี่ย มาดิหลุดออกมาก็จับใหม่ หลุดออกมาก็จับใหม่ เกะกะเกะกะจับให้หมดเลยเนี่ยฮะเกะกะเนี่ยเราอะ เนี่ยบอลกากาเนี่ยจับอย่างง่ายเลยทุกคนแต่พออุ้ย บอลแตกด้วย ต้องได้แล้วรอบนี้ อุ้ยเราจะจับทำไมเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไร pokemon มายาเสร็จเรา เอาละ เทพอีกสักตัวหนึ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีม ตัวอะไรก็ได้เวลเยอะๆตัวอะไรก็ได้เวลเยอะๆเอ้ยมาแล้ว ไม่ต้องรอโอเค เฮ้ยเราจะได้เทพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เอาตรงๆนะผมจำชื่อเทพได้ไม่หมดนะครับแต่ว่า นั่นแหละแต่ก็รู้ว่าตัวไหนเป็นเทพบ้างครับผมจะไปจำชื่อไม่ได้หรอกนะ เอาเป็นว่าเรารู้ว่ามันเก่งแล้วเราก็จับมันแล้วก็ไปสู้กับเทพที่เราจะต้องเจอในวันนี้ก็พอนะทุกคนนะ ฮะ เสียเวลาจริงฮะ โอเค เอาด้วยมา ตัวไหนดูเก่งๆจับหมด เหลืออุ้ยโอ้ตัวนี้เวลน้อยอ่ะไม่เอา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  เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจป่ะทุกคน pokemon ผี จับไปก่อนแล้วกันเนาะ เวล30โอ้ยตาย หนีก่อนหนีก่อนโอเค เหลือบอลสุดท้ายหมดแล้ว โอเค บอลเราเหลือเยอะนะครับเหลือหลายตัวอยู่ บอลน่ะเหลือหลายตัวแต่ว่ามอนที่เราเปิดวันนี้ได้ไม่เยอะ เอา Master Ball จับไอ้เจ้าตัวนี้ก็ได้หมดแล้ว โอเค ไปเลือกตัวที่จะเจอเทพดีกว่า let's go ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างโอ้ยขยะ ทิ้งไปเลย เวล45เวล70เวล40เอาเวล45มานะครับเวล70แทน นี้แล้วกันนะ แต่ว่าแพนด้าโกโลมันก็โหดเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวขอดูท่าเจ้าแม่เหล็กนี้ก่อนนะฮะ ท่าแม่เหล็กใช่ไหม อุ้ยแม่เหล็กมีท่าตีท่าเดียว และเป็นท่า ธรรมดาด้วยนะ โอ้ กาก แพนด้าโกโลมาแล้วกันนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ มีท่า อุ้ยท่า damage เยอะอยู่ เวล40ใช่ไหม แต่มันไม่มีแล้วครับมอนเรามีแค่นี้เองอ่ะ EP นี้เราจับได้น้อยมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวลองสู้กับ คนในยิมดูก่อนไหมไอ้นี่ยิมปะเดี๋ยวลองไปดูก่อน นะว่า เราจะสู้ได้หรือไม่ นี่มาเลย ไม่ใช่ไปปุ๊บบอสบอกฉันเวล10นายเวล50จะมาสู้ฉันเหรอ บอสงอนขึ้นมาทำไงนะฮะ แล้วจะขึ้นไปยังไงอย่าบอกนะเราต้องว่ายน้ำขึ้นไป อาชืบอาชืบอาชืบว่ายน้ำครับ โอเคโอ๊ยตกเกือบตายเกือบตายไม่ต้องคงไม่ต้องแข่งมาแล้วครับ ผมน่าจะตายก่อนนะ โอ้โหแล้วจะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ฉันจะฆ่ามันยังไงเนี่ยทุกคน เอามาสัก3บล็อก ไป ผมเข้าไม่ได้ทุกคนมันต้องกระโดดอะแล้วมันต้องใช้ skill นิดนึงด้วยนะ ประเด็นเรา skill play เราไม่มีครับนี่ ใช้ความฉลาด ของเรา E4 เห็นไหมมาสู้เหรอสู้เหรอมา โซโลอาร์คจัดการมันลูกพ่อสแคชเรียบร้อย ไลโคจัดการมัน เดี๋ยวไลโคไม่มีท่าตีเลยเหรอ ท่าตีไปสักที ไลโคมันเวล13เองนะไลโค ไลโคนายต้องฆ่ามันให้ตายนะไลโค มันเป็นเทพ <coughs> ไอ้เหี้ยเทพแต่ไม่มีท่าตีอย่างเงี้ยโอ้โหไลโคลาก่อนเพื่อน เฮ้ยนี่ไงท่าตี นี่ไงท่าตีมีอยู่ท่าเดียวเนี่ย เออ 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 ทีเดียวแตกเอ้าทำไมเราลงมาอีกกันเนี่ย ผมไม่สู้แล้วมันหัวหน้ายิมมันกากไปทุกคน ไปครับถึงเวลาไปเจอกับ เทพตัวจริงแล้วไป โอ้ยทุกคน ดูดิ ว้าวโผล่มาแล้วหมู่บ้านนี้กำลังโดนเผาเราจะต้องช่วยทุกคนโอ้โหการดอน มาเลยตัวแรกเราจะต้องสู้กับมันคือโซโลอาร์ค โอ้ยป่าไม่โดนการดอนบอก <laughs> ร้อนเหมือนกันไม่ต้องร้อนนายมีพลังต้านทานไฟเพื่อน ใช้ท่าที่แข็งแกร่งที่สุดอู้ยโซโลอาร์ค หายไปที่พริบตาทุกคนไลโคมา ตัวที่สองของเรา จัดการมันลูก พอเสือไฟฟ้าเร็วๆจัดการมันพอเสือไฟฟ้า ถ้าโจมตีที่แรงที่สุดของไลโค Thunder Fang เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าไม่เข้า Discuss อีกท่าหนึ่งสุดแรงของไลโค ไลโคโดนแทนตายเรียบร้อยตัวที่สอง กาดอน ช่างแข็งแกร่ง ยิ่งนัก ไลโค ไม่สามารถ สู้ กาดอน ได้ What the เดี๋ยว แล้วทำไมมันค้างอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งค้าง ไลโค อ๋อนี่ไงผมขยับได้ใช้เมาส์ได้โอเค ไลโค มันค้างทุกคน อย่ารอนานเพื่อน โอ้กาดอนบอกร้อนร้อนเมื่อไรจะจบร้อนฉันร้อน แล้วทำไงได้เนี่ยทีเนี้ยค้าง
Later.
มา ต่อยกที่เท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้หลุดไป ผมกับกาดอนกำลังต่อสู้กันอยู่นะก็มายกหนึ่งรอบนี้ใช้ แพนโกโลโผล่มาใช้ Body Slam ใส่กาดอน เรียบร้อยครับลดไป 15% ของเลือดของกาดอน และติด Critical Damage ด้วย ต่อไปใช้ท่าอีกท่านึงโอ้ แพนโกโลบอกกำลังจะใช้ท่าโดนกาดอนตบ หัวขาดเลย ไม่เป็นไรเรายังมีอีก3เทพ ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราจับมาใช้ท่าที่แรงที่สุดด้วยกาดอนแพ้ทางกาดอนมันธาตุไฟ โอเค สวยBubble Beam กับWater Pulse ใช่ป่าวะอ่านผิดป่าวะ ยังไง ทุกคน75% เหลือ 57% เจ็บมาก Bubble Beam ท่านี้ก็แรงทนไว้น้อง Bubble Beam Bubble Beam โดนลาวาพลันไปโอ้โหติดไฟด้วย Bubble Beam เข้าไป จังๆเลือดกาดอน แดงมากเหลืองดิไม่แดง เพิ่มเกราะให้ตัวเองก่อน อึดขึ้นจะได้ยืนนานๆ โอ้ยโดนเหมือนลดเกราะด้วย ทั้งลดทั้งเพิ่มสรุปได้เท่าเดิมต่อไปก็ เอา นกเทพผมเรียกอะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะ วิ แล้ว you will to will till อ่านว่าไงวะใครอ่านถูกบอกผมได้นะโอ้โหเลือดมันเพิ่มทุกคน เฮ้ยผมใช้ท่าอะไรไปวะ Dark Aura ใช้ท่า Dragon Rush ท่ามังกร เอ้ยไง 76% สวยงาม ใช้ท่า มันนอนหลับทุกคนแต่ว่ามันก็ตื่น กาดอนตื่นแล้วใช้ท่า Sucker Punch หมัดแห่งความมืดโอ้โหกาดอนเจ็บมาก แต่นกเทพเราติดไฟด้วยนะ ใช้ท่าบินด้วย โอ้โหกาดอนเลือดเหลือ5 easy เลยรอบนี้3เทพ4เทพเราใช้ซิกาดปิดฉากเท่ๆตัวแรกที่เราจับได้ เฮ้ยซิกาดตายได้ยังไงเพื่อนนายจะมาปิดจ็อบไม่ใช่เหรอ เอาความชัวร์ใช้ท่า Dragon Rush ตายซะกาดอน Easy ว้าว เป็นไง EP นี้สนุกกันไหมทุกคนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ GR ด้วยนะ กดไลค์กันหรือยัง กดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ สู้กับการ์ดอนมันมาก เดี๋ยว EP ต่อไปสู้กับ เทพตัวอะไรก็มาเราติดตามช่อง GR13 กันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย